ดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนล นะครับมื้อนี้มากินข้าวนำกันเด้อครับข้าวเที่ยงนะครับ ครับผมอ้วนบ่ค่อยหนานะครับก็สิให้เบิ่งนะครับนะครับชีวิตคนชีวิตในงานรายเดือนนะครับ เนี่ยครับในงานครับบ่มีเวลาพักเที่ยงฟ้าวกินฟ้าว เฮ็ดงานนะครับมื้อนี้ก็งานหลายนะครับโอ้ยครับนะครับ บ่ต้องใส่ถ้วยล้างนะครับกินแล้วก็ม้วนถิ้มไว้นะครับนะครับใส่ถุงยางนะครับ นะครับห่อข้าวนะครับกับผักนะครับลาบปลาดุกนะครับมื้อนี้มากินนำกันนะครับ อืมคำนี้เลยครับนะครับ พอกินนะครับพออย่างนั้นครับเป็นไงครับโอ้ยผมครับชีวิตคนรายเดือนครับนะครับ เดี๋ยวครับ ลาบปลาดุกนะครับนะครับ รอแล้วก็ประกาศหินนะครับ ครับ กินยังไงนะครับไม่ต้องกินยากนะครับ อันนี้ก็อยากจะน่ากินนะครับเพราะว่าใส่ถ้วยไปเลยนะครับมันได้ถ้วยครับ ครับ มันไทยเลยครับ ลาบปลาดุกนะครับ ลาบปลาดุกอุยเพิ่นว่าครับ อืม มากินนะครับ นะครับ ครับ อืม อร่อยเลยครับ มื้อนึงนะมื้อนึงกลับกล้องนะครับ <laughs> ฝากบางทีมันจบไปเด้อครับ นะครับ อยากเพื่อนว่ากินยังไงครับที่คนอย่างนั้นนะครับ กินแล้วเขาก็เอาถิ่มเลยนะครับนะครับ นะครับถิ่มลงทางขยะนะครับ นะครับ ยอดเลยครับมันดีขนาดนะครับ ครับ ความลำบากเลยครับ นะครับ นะครับ อืม ห่อข้าวห่อใส่ถุงยางเด้อครับ ครับ เดี๋ยวนะครับ อืม เอาฟังมันเสียงกินนะครับ ครับ คุยเลยครับ อืม ครับ ผักกาดหินนะครับผักกาดหินครับกำละห้าบาทนะครับนะครับ กินสองคาบแล้วครับห้าบาทครับ อืม อ่าส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ